วันนี้ได้มาไหว้พระธาตุนะคะ โอ้ก็ว่าได้รอบเลย เป็นพระบรมสารีริกธาตุจากอินเดียรัฐ รอบ วันนี้รอบมาได้รอบเลยก็วางดอกไม้นี่มี ด้วย ครับ อันนี้มาที่วัดท่าจีน ใช่ ช่ำเลย ก็รอบแล้วก็มีคนมาทำบุญนะคะ ใครสะดวกมาทำบุญได้ที่วัดท่าจีนนะคะ ก็สักการะได้แต่ตอนนี้ ก็จะมี
สถานที่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหา
พาน แล้วก็จะทำบุญเกี่ยวกับ นะจ๊ะ